ในยุคที่สื่อดิจิทัลกำลังเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค อนาคตของโทรทัศน์ไทยกำลังเผชิญกับคำถามสำคัญจากในอดีต โทรทัศน์เคยเป็นสื่อหลักที่ทุกบ้านต้องมี แต่วันนี้ เมื่อสมาร์ทโฟนและแพลตฟอร์มออนไลน์เข้ามาแทนที่ แม้ในปัจจุบันผู้คนจะหันไปเสพสื่อออนไลน์ แต่ทีวีดิจิทัลก็ยังจำเป็น โดยเฉพาะกับกลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มประชาชนทั่วไป กลุ่มเปราะบาง ชายขอบ และผู้ด้อยโอกาส
ทางกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเรา เคยผ่านช่วงอนาล็อกมาก่อนที่จะมาเป็นดิจิตอลเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดเตรียมทรัพยากรบุคคลที่จะต้องรองรับ การใช้เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปรองรับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเนี่ยสำคัญมากก็มีการจัดอบรมอยู่กันเป็นประจำนะคะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานที่สามารถรองรับรูปแบบออนไลน์ได้มากขึ้นมีทั้งการเปิดแพลตฟอร์มใหม่ๆเพราะฉะนั้นข้าราชการเองในกรมก็ต้องเรียนรู้ที่จะใช้แพลตฟอร์มต่างๆรู้จักที่จะปรับคอนเทนต์ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคของแต่ละแพลตฟอร์มเช่นเดียวกันนะเดียวกันเนี่ยก็ต้องนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้นะคะในการที่จะผลิตเนื้อหาคอนเทนต์ด้วยนะคะเพื่อให้มันสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในของพฤติกรรมผู้บริโภคเองในแพลตฟอร์มต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เป็นเรียกว่าความท้าทายแล้วกันนะคะว่างบประมาณในการที่จะมาดำเนินงานของทางกรมประชาสัมพันธ์เองค่ะก็ลดลงทุกปีนะคะเพราะฉะนั้นมันมีข้อจำกัดของงบประมาณในการใช้เราจำเป็นที่จะต้องให้เจ้าหน้าที่เองค่ะหนึ่งคนสามารถทำได้หลากหลาย skill มีทักษะในหลายๆอย่างเพื่อที่จะใช้งบประมาณให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะในการที่จะผลิตเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆรองรับพี่น้องประชาชน ก็คงจะต้องมีการต่ออยู่ดีอะค่ะเพื่อที่จะรักษาการสื่อสารที่มีคุณภาพรักษาการเชื่อมโยงหน่วยงานภาครัฐกับพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ ทางอสมทเองอะค่ะก็ผ่านการเปลี่ยนผ่านหลายยุคหลายสมัยนะคะล่าสุดก็พยายามปรับคอนเทนต์โดยใช้ธีมที่ว่าเป็น MCOT New Journey ก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่โฟกัสกับคนรุ่นใหม่ MCOT เองก็เป็นหน่วยงานที่พยายามที่จะเปลี่ยนผ่านในช่วงเวลานี้ไปเพื่อที่จะยกระดับสื่อที่มีคุณภาพแล้วก็ให้ตอบโจทย์กับคนในแต่ละช่วงวัยไปเช่นเดียวกันค่ะ
เข้าใจว่าสถานการณ์ disruption จากเทคโนโลยีเนี่ยคงเจอเหมือนกันหมด บ้านเราเนี่ยต้องเรียกว่าเราเจอในสิ่งที่เรานึกไม่ถึงไม่มีใครคาดคิดหรอกครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีใหม่มันเข้ามามันจะมา disrupt ผู้ประกอบการแต่ละช่อง ที่ยื่นประมูลกันตอนนั้นยิ่งแล้วใหญ่ คือไปประมูลอยู่บนพื้นฐานที่ว่าวงการโทรทัศน์กำลังเฟื่องฟู ช่อง 3 ช่อง 7 ได้กำไรปีหนึ่งเป็นหมื่นล้าน ทุกคนก็คิดว่าถึงกำไรจะไม่ได้เท่าช่อง 3 ช่อง 7 ในขณะนั้น แต่ว่าขอสัก 10% ฉะนั้นทุกคนก็กระโจนเข้ามาเต็มที่ช่องเด็กช่องข่าวช่อง entertainment เต็มหมด 24 ช่อง โดยวิธีการแจกกล่อง Set Top Box พอแจกกล่องแล้วก็พบปัญหาอีกว่าแจกแล้วมันดูไม่ได้ แล้วโฆษณาจะเข้ามายังไง เอาละสุดท้ายขึ้นมาก็ดีขึ้น เขาก็ออกกฎ must carry ช่องทางไหนที่ on air อยู่ต้องเอารายการของ 24 ช่องติดไปด้วยเพื่อให้คนได้ดูมากๆ มันก็ดีขึ้น พอเริ่มจะดีขึ้น เราก็เจอศัตรูตัวใหม่ คือเทคโนโลยีที่มันคาดไม่ถึง ดูรายการต่างๆ ผ่าน Facebook ผ่าน YouTube ดูได้ย้อนหลังด้วย TikTok ก็เอามั่ง สารพัดสารพันที่มาทำแข่งกับทีวี ซึ่งลงทุนมหาศาล กสทช.ก็ทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่เรากำลังจะไปเสนอกับกสทช.และก็เสนอกับรัฐบาลเนี่ยเพื่อขอความชัดเจนว่า 4 ปีกว่าที่เหลือเราควรรู้ละว่าชะตาเราจะเป็นยังไง
ตอนที่เข้ามาก็จะมีการปรับแผนแม่บทนะคะแล้วก็มีปรับทางด้านเทคโนโลยี ทางด้านการใช้คลื่นความถี่ ทางด้านคุณภาพเนื้อหา ก็มีการพยายามออกประกาศเป็นกฎหมายระดับลูกของกสทช.ซึ่งก็จะใช้อำนาจตามกฎหมายหลักของเรา คือพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ แล้วก็พรบประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ ขั้นที่1เนี่ยเราทำ scenario study จ้างผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศมาแล้วนะแล้วก็เขาก็ทำ scenario มา 3 อัน อันแรกก็คือว่าไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้มันเป็นไปก็อาจจะล่มสลายธุรกิจทีวีธุรกิจโทรทัศน์ที่เป็นอยู่ ถ้าอันที่ 2 ก็คือเข้าไปแทรกแซงในเชิงตลาด ในเชิงเทคโนโลยี ในเชิงส่งเสริมคุณภาพเนื้อหา แต่ว่ามันก็อาจจะยังสู้ global platform ไม่ได้อยู่ดี อันถัดไปที่กำลังทำก็คือทำ roadmap roadmap แรกเนี่ยก็ตอบคำถามเลยก็คือว่าถึงปี 72 จะยังไง ซึ่งสิ่งที่เป็นอุปสรรคหลักอันหนึ่งนะของปี 72 ก็คือกฎหมาย กฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ว่าการใช้คลื่นความถี่จะต้องเป็นการประมูลนะซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้มันมีการบิดเบือนกลไกของตลาดและสังคมที่เกี่ยวข้องกับโทรทัศน์มาตั้งแต่รอบที่แล้ว คือประมูลเนี่ยเข้าใจว่าคนเขียนกฎหมายมองว่าการประมูลทำให้ไม่มีเรื่องของการฮั้ว ไม่มีเรื่องของการคอร์รัปชันนะเพราะทุกอย่างเป็นตัวเลข แต่ประเด็นก็คือว่าเวลาเราพูดถึงโทรทัศน์โทรทัศน์เป็นบริการการสื่อสารพื้นฐานของสังคม ที่จะยึดโยงสังคมเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นประเด็นมันไม่ควรจะอยู่ที่ตัวเลข มันควรจะอยู่ที่คุณค่ามากกว่า ในแง่หนึ่งเนี่ยเราก็ move ในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายนะแล้วก็พยายาม propose ว่าไม่ให้ใช้การประมูล ก็น่าจะเป็น beauty contest แพลตฟอร์มที่เราคุยกับทางสมาคมทีวีดิจิทัลหรือว่า ADTEP เนี่ยก็คือว่าการจะทำ national platform ให้โทรทัศน์นั้น 4 ส่วนเนี่ยถ้า consolidate กันได้ หวังว่ามันจะดึง ตัวเม็ดเงินโฆษณาหรืออะไรเนี่ยกลับมาได้บ้างแล้วก็คนดูก็อาจจะกลับมาอยู่ตรงนี้ได้บ้าง
ด้วยการแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในระดับช่องโทรทัศน์แบบดั้งเดิมหรือฟรีทีวีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงแพลตฟอร์มออนไลน์หรือออนไลน์สตรีมมิ่งที่เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญส่งผลให้ผู้ผลิตรายการข่าวรายการโทรทัศน์และละครต้องปรับตัวอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นการพัฒนารูปแบบเนื้อหาให้มีความแปลกใหม่นำเสนอข่าวสารที่รวดเร็วและแม่นยำรวมถึงการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่สามารถเข้าถึงผู้ชมได้อย่างมีประสิทธิภาพท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันสูง
หลักๆเลยนะฮะการทำงานของสภาวิชาชีพนะครับหรือว่าองค์กรที่ทำหน้าที่กำกับดูแลกันเองเนี่ย ในส่วนของ ทีวีวิทยุโดยเฉพาะเนี่ยก็จะมีสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยแล้วก็สภาวิชาชีพกิจการการแพร่ภาพและกระจายเสียงประเทศไทยตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับการเกิดขึ้นของกสทช.นะเราก็เลยคาดหวังว่าเมื่อมี ประกาศส่งเสริมการรวมกลุ่มเนี่ยน่าจะทำให้มันดีขึ้นนะครับคือก็คาดหวังว่ามันน่าจะสามารถมีการส่งเสริมได้ดีขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังมากนะก็เผื่อใจไว้อยู่พอสมควรว่าการส่งเสริมอาจจะมีปัญหามีอะไรเพราะว่า ส่วนหนึ่ง ฝั่งราชการก็มีข้อจำกัดของเขาแหละก็เป็นปัญหาในภาพรวมเพราะว่าพอเราไม่ได้สนับสนุนเนี่ยเราก็จะถูกคาดหวังนะว่าเราจะต้องกำกับดูแลกันเองอย่างมีประสิทธิภาพนะมีเรื่องร้องเรียนมาก็ต้อง มีการพิจารณาอย่างรวดเร็ว ต่างๆนะครับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีทรัพยากรมากพอที่จะไปดำเนินการแบบอย่างให้มันรวดเร็วได้เราก็บอกว่า ถ้าเราได้รับการสนับสนุนนะครับเราก็น่าจะกำกับดูแลกันเองได้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ถึงแม้ในปัจจุบัน กสทช.อาจจะยังต้องค้นหาแนวทางเพื่อให้โทรทัศน์ดิจิทัลเป็นช่องทางที่ยังเข้าถึงคนได้กว้างที่สุดโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงยังเข้าไม่ถึงการให้บริการโทรทัศน์ฟรีทีวีจึงยังเป็นสิ่งจำเป็น และเมื่อใบอนุญาตโทรทัศน์ดิจิทัลจะสิ้นสุดลงในปี 2572 นั้นแต่สื่อที่มีคุณภาพยังคงมีความจำเป็นต่อการสื่อสารของผู้คนและการรับรู้ข้อมูลข่าวสารยังถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทย
คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใจว่าไทย PBS ทำอะไร ก็จะนึกว่าเราเป็นเหมือนสื่อทั่วๆไป อันนี้ก็จะบอกว่าด้วยพรบ ของสสท.เนี่ยถูกกำหนดให้เราไม่ได้ทำหน้าที่แค่ด้านการผลิต เป้าเราคือทำระบบนิเวศสื่อที่มีคุณภาพ จากโจทย์ระบบนิเวศสื่อคุณภาพทำให้เราออกแบบว่าวิธีทำงานเราต้องทำงานกับ partner เยอะๆ partner นี่ก็มีตั้งแต่ผู้ผลิตที่มาทำงานกับเราเอง ผู้ผลิตอิสระรายเล็กรายน้อยทั้งหลายที่เติบโตขึ้นมาจากเรามากมายเนี่ยซึ่งมันก็ส่งผลให้เวลาเราวางงบประมาณแต่ละปีเราต้องคำนึงว่าเราสามารถ allocate เงินของเราเนี่ยไปหนุนผู้ผลิตเหล่านี้ได้แค่ไหน ถ้าไทย PBS ไม่เข้าไปทำอะไรกับระบบนิเวศสื่อเนี่ยเรากังวลว่าความเป็น global media platform การที่สื่อไทยพยายามต้องแข่งขันและสู้ให้ได้เนี่ยมันจะทำให้ระบบนิเวศสื่อไทยมันไปหมดเลยอะค่ะนึกออกไหมอันนี้ถ้ามองแบบลบสุดๆ ก็คือมันจะถูก dominate โดยคอนเทนต์ต่างประเทศ และโดยคุณค่าและค่านิยมแบบต่างประเทศเกือบหมด แล้วด้วยแพลตฟอร์มแบบ OTT ที่เป็น on demand เนี่ยที่สุดแล้วคนไทยที่เปิดดูก็จะไม่เห็นคอนเทนต์อะไรที่คิดว่าคนไทยพึงเห็น คือเราจะช่วยกันดีไซน์ให้เกิดระบบนิเวศที่ทำให้ผู้ผลิตเนื้อหาที่มัน very ไทยเป็นคุณค่าค่านิยมที่คิดว่าคนไทยพึงจะได้เห็นเนี่ยมันได้เห็นได้ยังไง เราใช้คำว่า เนื้อหาและบันเทิงที่มีความหมายเป็น meaningful content มันจะยังอยู่ได้ไงอะไรเงี้ยค่ะ
กตป.หรือคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.ตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และประกอบกิจการ ตั้งขึ้นเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบและประเมินผลการทำงานของกสทช.ซึ่งเป็นเสมือนกระจกสะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมกิจการโทรทัศน์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ตลอดระยะเวลา 2 ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ ดิฉันในนามของกตป.ด้านกิจการโทรทัศน์ ก็ได้มีการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะนะคะ หรือ Public Hearing การทำ Focus Group พูดคุยกับผู้มีส่วนได้เสีย แล้วก็ In-depth Interview กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ก็มีความปรารถนาดีกับกสทช.นะคะ ดังนั้นนะคะก็อาจจะมีข้อเสนอแนะส่วนตัวดังต่อไปนี้ค่ะเรื่องแรกจากที่เรารับฟังความคิดเห็นมาเนี่ยก็จะมีคนอีกมากมายที่ไม่ทราบว่ากสทช.คืออะไรหรือทำอะไร เรื่องที่2นะคะทีวีดิจิตอลเนี่ยมีการรับชมรับฟังน้อยลงเนื่องจากเทคโนโลยี disruption นะคะคนทั่วไปที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะหันไปดู OTT หรือพวกอินเทอร์เน็ตอะไรมากยิ่งขึ้นแต่รัฐก็มีหน้าที่ที่จะต้องเสนอความบันเทิงราคาถูกหรือไม่เสียค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนเพราะว่าเรายังมีคนอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นคนชายขอบผู้สูงอายุที่มีความเคยชินกับการดูทีวีดิจิตอลนะคะทางรัฐบาลเนี่ยก็ยังจะต้องจัดให้มีทีวีดิจิตอลต่อไปดังนั้นเนี่ยทางกสทช.ก็มีหน้าที่ทำแผนแม่บทเมื่อใบอนุญาตโทรทัศน์ดิจิตอลเนี่ยหมดนะคะในปี 2572 ปัญหาก็คือว่าจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อที่จะ ทำเรื่องของการประมูลที่ไม่ใช่เป็นการประมูลด้วยเงินเพียงอย่างเดียว อาจจะเป็นการประมูลด้วย Social Credit การนำเสนอนะคะ เช่น first come first serve ใครที่ส่งพวกรายการที่ดีมาอาจจะมีทางที่จะได้รับพิจารณาก่อนเป็นต้นนะคะ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องเกี่ยวกับการผลักดันนโยบายต่างๆของกสทช.เนี่ย มันขึ้นอยู่กับความสมัครสมานสามัคคีของคณะกรรมการกสทช.ดังนั้นเนี่ยดิฉันก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะหันหน้าเข้าหากันและพยายามที่จะผลักดันนโยบายทุกด้านนะคะเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนมากที่สุดเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกตั้ง3ปีนะคะ สุดท้ายนี้นะคะดิฉันก็คิดว่าการทำหน้าที่กตป.ทางด้านกิจการโทรทัศน์เนี่ยจะประสบความสำเร็จไปไม่ได้ถ้าการทำงานของกสทช.ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเราทำงานเป็นกระจกที่สะท้อนการทำงานของกสทช.ก็อยากให้ทำงานคู่ขนานกันก็ all the best ค่ะอยากให้กสทช.ไปได้ด้วยดีค่ะ
ทีวีไทย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ คำตอบอยู่ที่การปรับตัว และการกำหนดนโยบายที่เหมาะสมของกสทช.จะเลือกเดินทางไหน เพื่อปกป้องประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ